ห้ามเหยียบสีเขียว ห้ามเหยียบสีเขียว ต้องง่ายๆ
ไปเรียนบ่มื้อนี้ หึ เฉย6 โมง
เฮ้ย ก็คือต้อง กติกาก็คือต้อง เดินไปที่เครื่องบิน ไม่ใช่ ต้องเดินไปที่บ้านร้างแบบไม่เหยียบสีเขียว
เที่ยวได้
อันนี้ไม่เกี่ยว อันนี้ก็ไม่เกี่ยวเพราะว่า มันเดินโซเซแก่แล้ว
เที่ยวเที่ยงวัน
นี่ก็ไม่เกี่ยว เพราะว่าต้องเดินไปที่ เครื่องบิน แล้วก็เดินไปบ้านร้างต่อ อยู่ด้านไหนก็ไม่รู้ นั่นไง อันนี้ไม่เกี่ยวนะ เพราะต้องข้ามไปหาบ้านร้าง อันนี้ไม่เกี่ยวมันกล้องมันสะบัดไปเอง ว้าว เสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย